ในพื้นที่อำเภออมก๋อยค่ะ ทางตอนเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักเช่นเดียวกันค่ะ หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพร่วมกับชาวบ้านเร่งเสริมคันกั้นน้ำแม่น้ำปิงในอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ หลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง น้ำหลากท่วมจุดเสี่ยง ที่บ้านทุ่งข้าวพวง ตำบลทุ่งข้าวพวง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ กำลังพลจากกองบังคับการควบคุมผาดง หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพ กองกำลังผาเมือง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบลทุ่งข้าวพวง ผู้นำท้องถิ่น สามเณรและชาวบ้าน ช่วยกันกรอกกระสอบทรายนำไปวางเสริมคันกั้นแม่น้ำปิงอย่างเร่งด่วน รวมถึงเสริมแนวป้องกันรอบหมู่บ้าน ในพื้นที่ลุ่มน้ำในในพื้นที่ลุ่มต่ำริมแม่น้ำปิงค่ะ ซึ่งเคยเกิดความเสียหายจากน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมา หลังเกิดฝนตกหนักตลอดคืนจากอิทธิพลพายุบัวลอย ส่งผลให้ระดับน้ำในลำน้ำหลายสาย เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และเอ่อล้นคันกั้นบางจุด
ซึ่งขณะนี้ค่ะก็คงยังมีฝนตกต่อเนื่องทำให้ทุกฝ่ายต่างกังวลว่าน้ำท่วมจะขยายวงกว้างมากขึ้นกำลังพลจากกองบังคับการควบคุมผาดงหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพจึงออกสำรวจพื้นที่จุดเสี่ยงทุกจุดอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าให้การช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีสะท้อนถึงบทบาทของทหารกองกำลังผาเมืองที่ยืนหยัดเคียงข้างประชาชนในยามวิกฤตค่ะ